สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง APM Channel เด้อค่ะ วันนี้แม่พรรณสิพามากิน แม่พรรณนึ่งกุ้งเด้อพี่น้องนึ่งกุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแม่ค่ะพี่น้อง อันนั้นอีกระปูแม่พรรณของมักแม่พรรณแม่พรรณกินบ่หมดแต่เมื่อคืนเนี่ยพี่น้องแม่พรรณก็เลยมากินต่ออีก
บัว
กับแม่พรรณซุปขนุนแบ่งไว้แต่มื้อนั้นล่ะค่ะกินกับผักแซ่บ
มักแซบสูตรเด็ดเด้อพี่น้องเด้อสิบอกให้เด้อ ว่าเดี๋ยวมา
แซ่บพี่น้อง
Spicy sauce. Hi everybody, today we have steamed shrimp and steamed crab, the one that my mom liked the most, and we have the same thing, young what, jackfruit
Jackfruit.
smash, the same thing, the one that I like it, this one, and the fresh veggie. We have some spicy and sour sauce right here, and my mom, she gonna eat with sticky rice, but I eat with the white rice here, jasmine rice.
Is
And we have the dessert with the papaya, the you know, the one that what they call is ready to eat, you know,
Yeah.
it's not the raw one.
<laughs>
And we have the watermelon right there. Okay, thank you for your support, guys. Thank you for share and like and support us all the time. We try to create the best video, the best quality as much as possible. And yeah, if you want us to eat anything, if you want my mom cook anything, just comment down below and let us know. We will try to make it happen for you guys.
Okay, thank you. Let's eat together. มาพี่น้องมากินข้าวกับแม่พรรณเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่
Alright guys, let's eat.
น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่พรรณกับน้องอุ้ยด้วยดีเสมอมาบ่ว่าสิเป็นคนเก่าหรือคนใหม่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้แม่พรรณได้ชื่นใจขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
แซ่บ
อากาศเปลี่ยนพี่น้อง เดี๋ยวแม่พรรณก็เลยไอเพราะแหกอากาศเปลี่ยนบัดนี้เริ่มแบบเปลี่ยนแล้วเอาไปลูก
ครับ
เป็นไงกุ้ง
หวานเจี๊ยบ
เอาแข็งพี่น้อง น้องอุ้ยเพิ่นกินอันข้าวเจ้าแม่กินข้าวเหนียวเพิ่นว่าแม่พากินแต่ข้าวเหนียวแม่ว่าข้าวเหนียวเนาะลูกข้าวเหนียวแบบพี่น้องครับเจียวอ่อมมะนาวแบบ คือมีแซ่บใจพี่น้อง
อืม แซ่บมากมาก
กุ้งบ่
ผมเนี่ย
อืม หอมกว่าเนาะลูกเนาะ
อืม ชอบมาก
หอมปลากัว หอมปลาทู
คือ perfect
แซ่บพี่น้อง คนซุมื้อนี้มันเขาขี้คร้านเฮ็ดงานตะลูกเขาก็เลยหาตั้งแต่ลักเอาของคน
อืม แซ่บ
เราเรื่อง คน แบล็กเมลกันเด้อพี่น้อง ไอ้แพนบอกเขาลูก
อืม
ใครเนี่ยแต่ ลูกชายเราเก่งเทคโนโลยีใครเนี่ยอยู่พี่น้อง เราห้ามบ่ค่อยห่วงปานใด เราเป็นคนเก่งเทคโนโลยี แซ่บ อย่างนี้ต้องมีดึงหูออก
อืม
เอาลูก
ใช่นะ
พี่น้องกันว่า ลูกชายย่ำออกกล้อง ลูกชายแม่พรรณอยู่กับแม่พรรณแต่ไหนเท่าไหร่พี่น้อง
เออ
น้องออกกล้องกับแม่เนี่ย
What?
เพิ่นว่า พี่น้องเพิ่นว่า ลูกชายแม่พรรณดีเนาะย่อมออกกล้อง
อืม
จะเป็นหยังพี่น้องแม่นบ่ลูก
อืม
เพิ่นเห็น
เนาะ
ใช่พันทุกคนเนี่ย อันนี้แม่จะได้ติดแม่จะได้เท่าไหร่เด้อพี่น้อง เอาไปใส่หรอกเลิกงานมากกับเขาบ้านกินเขากับแม่ เพื่อนนี่ มีแม่เป็นเพื่อน
ไม่เอาเพื่อน
กุ้งหวานหวานพี่น้อง
Yeah.
แม่พรรณกี้จะกินหนึ่งกุ้งวันนี้ หนึ่งกุ้งก็ซีฟู้ดก็สิแซ่บว่าซั่นดอกน้ำจิ้มซีฟู้ดมันคือสิหอมห่วยๆว่าซั่นดอก บางหน้าก็อยู่หลังบ้านเจ้าของปิดมาใส่ ส้ม แซ่บไหมลูกเนาะ แซ่บอีหลี
อืม
ส้มเอ้ยห่วย สุดยอดเลยพี่น้อง ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่งแพ้กับน้องอุ้ยกินข้าว
เบรกแตก อืม เบรกแตกพี่น้อง
บักหุ่งสุกหวานหวานเลยพี่น้อง บักหุ่งสุกเม็กซิโก มันบักหุ่งสุกบ้านเฮาเลย
อืม
เขาส่งมาจากเม็กซิโกเลยลูก
หวานเจี๊ยบ
บักหุ่งสุก เขาเจ้าว่ามันเม็กซิโกก็หลายหลายบักม่วงบักม่วงบักหุ่งสุกแม่พี่น้อง
เขาคล้ายๆเรามั้งแบบอากาศ
บอก แม่บ่รู้จัก
มีร้อนมีอะไรอย่างเงี้ย
เขาเจ้าว่าฮ้อนลูกฮ้อนตลอด
อืม
บูแม่ว่าฮ้อนตลอด
ที่ไหนมีแดดอะที่นั่นปลูกได้ดี
อืม ว่าซะบ่ลูก
อืม เมืองเขามัน พื้นที่ปลูกยาก บ้านเราแป๊บๆก็หนาว น้ำแข็งลง
มันคนเขาเจ้าย้าย พืชย้ายผักเขาเจ้าไว้ใน บ้าน ของแม่ก็สิบ่เป็นหยังหรอกที่ปีนี้ก็ได้ทุกปีก็บ่เป็นหยังเนาะลูกแม่นบ่
เออ
ต้นอัน นั้นแม่แม่ ต้นบักกูดแม่ก็สิบ่เป็นหยังหรอกติ ข้าวบ้านเฮานี่แพงเลยพี่น้อง มันเขาเจ้ากล้าขายแล้วแพง แม่กับลูกกินข้าว บานชกมวยเลยพี่น้อง กินปุ๊บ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 อยู่เลยกิน แม่แม่ให้กับน้องอุ้ย
เบรกแตก กินข้าวแซ่บ เบรกแตกพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณจากใจค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม อันใดบ่ดีก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง กินบูมบามหรือว่าเว้าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัย ขอบคุณจากใจค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาละ ติดกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แม่พรรณกับน้องอุ้ยค่ะ พ้อกันที่ใหม่เด้อค่ะพี่น้อง Please subscribe and like and share for us. Thank you. See you next movie. Bye bye.
สวัสดีครับ บ๊ายบาย.